สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกๆคนกันด้วยนะครับ ที่ชมคลิปนี้กันนะครับ คลิปนี้ ผมก็จะมาอธิบายเรื่องกติกาการแจกรหัสนะครับ แล้วก็ จะเล่น gameplay ให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับ ก็จะอัดแบบ real ๆเลยนะครับ ทุกคนก็จะเล่นไปด้วยพูดไปด้วยนะครับ แล้วก็นะครับทุกคน ที่ผมจะแจกรหัสก็เพราะว่าผู้ติดตามครบ 50 คนนะครับ ทุกคนก็เลยจะมาแจกรหัสหรือว่ามีรางวัลมาให้ หรือว่ามาแจกรหัสให้คนดูที่ติดตามผมนะครับ ทุกคนก็ เดี๋ยวผมก็จะพูดในคลิปนี้เลยนะครับ ทุกคนก็จะพูดไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ ส่วนตัวละครที่ผมเล่นนะครับ ในตอนนี้ก็มี แซทเทิลแล้วก็นิกะนะครับ ทุกคนแซทเทิลก็ยังไม่เวล100นะครับ ก็เวลแค่ 80 นะครับ ก็ใส่ได้แค่ 2 เหรียญนะครับ แต่ก็ เหรียญที่ใส่ก็เป็นเหรียญที่พอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทุกคนก็ใส่ใช้งานไปก่อนนะครับ ดีกว่าไม่มีนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าครับทุกคน ก็ สำหรับเรื่องแจกรหัสนะครับ ทุกคน ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ทุกคนว่าผู้ติดตามครบ 50 คนนะครับ ก็เลยอยากออกมาแจกรหัสให้คนดูและคนติดตามนะครับ ซึ่งกติกาก็มีอยู่ว่า สำหรับ ไม่ว่าจะคนดูหรือว่าคนติดตามนะครับ กติกาก็มีอยู่ว่า ให้คนดูหรือคนติดตามก็ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ จะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ ทุกคน คอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ห้ามเหลี่ยมนะครับ ทุกคน ห้ามเหลี่ยม ห้ามเกรียนนะครับ ก็เม้นกันให้สุภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็เม้นกันได้คนละ1เม้นนะครับ ทุกคน เม้นคำว่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วผมจะเอารายชื่อทุกคนที่คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ ไปใส่ในวงล้อสุ่มนะครับ ทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นวงล้อแบบไหนนะครับ ทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอารายชื่อคนที่คอมเมนต์นะครับ มาใส่ในวงล้อนะครับ แล้วก็จะกดสุ่มให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ ในคลิปหน้านะครับ อันนี้คือผม ออกมาอธิบายเกี่ยวกับ กติกาการแจกก่อนนะครับ ทุกคนก็ จะเอารายชื่อคนที่คอมเมนต์นะครับ มาใส่ใน วงล้อที่ผมจะสุ่มนะครับ ทุกคนแล้วก็วงล้อไปตกหรือว่าไปอยู่ตรงชื่อใครคนนั้นก็ จะได้รหัสไปนะครับ ให้ทักแชทหรือว่าทักเฟซมาหาผมได้เลยนะครับสำหรับคนที่ได้รหัสนะครับ ทุกคน ก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ที่ผมเลือกแจกเป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็เพราะว่า1เลยนะครับทุกคนเพราะว่า สำหรับบางคนนะครับใช้โทรศัพท์ระบบไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับสำหรับ Android ก็จะเป็น โทรศัพท์แบบทั่วไปเลยนะครับทุกคนส่วน iOS ก็คือ iPhone นะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้นะครับเกี่ยวกับระบบนะครับสำหรับระบบ iOS นี่ก็คือ Android นะครับสำหรับระบบ iOS นี่ก็คือ iPhone นะครับ ส่วนระบบ Android ก็จะเป็นพวก Oppo Vivo Redmi อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคนที่ไม่รู้ก็จะบอกไว้เลยนะครับ ก็ตามที่ผมบอกเลยครับทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ที่ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้นะครับทุกคนแล้วก็ ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมก็จะมาทำคลิปแล้วก็หมุนวงล้อให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับว่าผู้โชคดีที่ได้รหัสไปจะเป็นใครนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยครับทุกคน แล้วก็ คนที่ได้นะครับก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับแล้วก็สามารถบอกได้เลยครับว่าตัวเองใช้ระบบอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมจะส่งรหัสให้ในแชทนะครับสำหรับคนที่ได้นะครับ แล้วก็จะเอามาโพสต์ในชุมชนด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้นะครับ ทุกคนหรือว่าคนที่ไม่ได้ก็จะได้รู้กันด้วยนะครับว่าผมมาแจกให้จริงๆนะครับไม่ได้ว่ามาทำคลิปหลอกหรืออะไรนะครับทุกคน ที่อยากมาแจกก็เพราะว่า จะมาขอบคุณคนดูและคนติดตามนะครับที่ กดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็คอยคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจผมอยู่ตลอดนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็เลยอยากจะมาแจกหรือว่าอยากจะมาให้อะไรคนดูก็อยากจะมาให้อะไรคนดูบ้างนะครับถึงอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับทุกคนแต่ก็ อยากจะให้จริงๆครับดีกว่าไม่ได้ให้อะไรเลยนะครับทุกคนก็เป็นรหัสเกมวันพีชดองเพชรปกตินะครับทุกคน แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ก็ ไว้โอกาสหน้าก็ได้นะครับทุกคนเพราะผมก็อาจจะมีมาแจกเรื่อยๆนะครับ สำหรับน้องๆที่ทักแชทมาหาผมนะครับว่าอยากได้รหัสไม่มีรหัสเล่นก็ ต้องทำตามกติกานะครับทุกคนเพราะว่าผมจะมาแจกให้ทุกคนที่ทักเฟซมาขอผมมันก็ไม่ได้นะครับซึ่งรหัสพวกนี้ก็ เป็นรหัสเป็นรหัสพวกนี้ที่ผมเอามาแจกก็เป็นเงินส่วนตัวของผมที่ผมเอาเงินส่วนตัวมาซื้อแล้วก็มาแจกให้คนดูนะครับ ก็ อาจจะไม่ใช่ ID ราคาที่แพงมากขนาดนั้นนะครับทุกคนก็แต่ก็เอาไปเล่นเอาไปปั้นเล่นกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับ เรื่องการทำคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะมีงานเข้ามาเสริมนิดหน่อยก็อาจจะลงคลิปช้าบ้างแต่ผมก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆให้ได้ตลอดนะครับ คนดูก็จะได้เข้ามาดูและคอยติดตามผมอยู่ตลอดจะได้ไม่เบื่อกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปแนะนำอะไรหรือเกี่ยวกับอะไรก็สามารถ คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีแค่โทรศัพท์นะครับทุกคนเพราะว่าคอมผมก็ไม่อยู่แล้วก็พังไปแล้วนะครับ ทุกคนก็ต้องรอซื้อคอมใหม่ด้วยนะครับ ถึงจะทำคลิปแนวเกมอื่นอะไรให้ทุกคนได้ดูนะครับ ทุกคนก็ ผมก็รอซื้อคอมใหม่อยู่นะครับ ก็ ฝากดูและกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับ ทุกคน ก็อยากให้ทุกคนที่อยู่ตั้งแต่ต้นอยู่กับผมนานๆดูคลิปผมนานๆนะครับ ก็ อยากให้ดูคลิปผมตลอดนะครับ ก็อยากจะพัฒนาช่องไปด้วยกันนะครับ ทุกคนก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนสำหรับเรื่องเกมนี้นะครับทุกคนก็เมื่อวานนี้ เกมเพิ่งจะ buff ตัวละครมา2ตัวเป็นตัวละคร Legend นะครับจะเป็นสตุตซี่นะครับ กับลิลิธนะครับทุกคน ก็ใครที่มีก็สามารถเอาไปอัพมาเล่นกันได้ด้วยนะครับ ส่วนรหัสที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็เป็นรหัสหลักผมเองนะครับทุกคน อาจจะไม่ได้มีตัวละครครบทุกตัวนะครับ อาจจะไม่ได้มีตัวละครครบทุกตัวมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ถ้าทุกคนอยากดูตัวอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์บอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้นะครับ เพราะว่า รหัสผมก็มีรหัสมีหลายรหัสอยู่นะครับ ทุกคนก็ จะมาทำให้ดูได้นะครับ ก็สามารถทำให้ดูได้นะครับ ใครอยากดูตัวอะไรก็เดี๋ยวผมจะหารหัสมาทำให้นะครับ เพราะว่าน้องๆผมก็ พอจะมีตัวละครในเกมเยอะอยู่นะครับ ทุกคนก็ สามารถเอามาทำคลิปให้ทุกคนหรือว่ารีวิวให้ทุกคนได้ดูได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ที่สำหรับเรื่องกติกาก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ก็ ประมาณที่พูดไปเลยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังคลิปนี้คลิปต่อไปผมจะมาแจกให้อย่างแน่นอนเลยครับทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ช่วงนี้ผมก็อาจจะทำลงคลิปช้า เพราะว่าอาจจะมีงานอื่นมาเสริมด้วยนะครับ ทุกคนก็เลยอาจจะลงคลิปช้าสักหน่อยนะครับ ก็ ที่เหลือก็เป็น gameplay ก็เล่น gameplay ให้ดูนะครับ ทุกคนก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าจะแค่มาอธิบายกติกามันคลิปมันก็จะสั้นเกินไปนะครับ ก็เลยมาเล่นคลิปมาทำ gameplay ให้ทุกคนได้ดูแบบ แก้เบื่อแก้เซ็งกันด้วยนะครับเผื่อใครอยากจะดูนะครับ ถ้าใครไม่อยากดูก็ <laughs> รบกวนดูช่วยดูคลิปผมกันด้วยนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ที่ดูคลิปผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ สำหรับน้องๆที่ทักเฟซมาหาผมนะครับทุกคนผมก็อยากตอบไปครบทุกคนนะครับแต่บางที ผมก็ขายรหัสเกมอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับแต่บางทีก็ จะพูดว่าไงเนี่ยบางทีก็แบบคุยเยอะนะครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้ตอบแชททุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในคลิปแจกรหัสกันเลยนะครับ